เอาละครับผม แมนยูไนเต็ดนะครับผมกลับใจจนได้ดีแมนยูอาจปรับตำแหน่งนะครับเจดอนซานโชนะครับต้นซีซั่นนะครับ เจดอนซานโชนะครับ มีลุ้นขยับไปเล่นเป็นกองหน้าช่วงต้นซีซั่นหลัง ราสมุสฮอยลุนบาดเจ็บขณะที่โจชัวเซ็กซี่ยังต้องปรับตัวกับบอลอังกฤษ และแนวทางของการเล่นของทีมนะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามารอนะครับลุ้นกันนะครับว่าทาง ซานโชนะครับจะระเบิดฟอร์มเก่งตอนที่เขาอยู่ดอร์ทมุนด์แบบโอ้โหเลี้ยงจี้กินเดียว ยิงคมๆแอสซิสต์เยอะๆนะครับยิงประตูเป็นกอบเป็นกำเนี่ยอยากเห็นตรงนั้นเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ย มันจะเปลี่ยนปรับปรับเปลี่ยนได้ไหมอะไรเงี้ยครับ ด้านเอริกเทนฮากนะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแย้มว่าเจดอนซานโชนะครับปีกชาวอังกฤษมีโอกาสสูงที่จะถูกโยกไปเล่นเป็นกองหน้าในช่วงออกสตาร์ทนะครับพรีเมียร์ลีก ฤดูกาลนะครับ สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า และเกมคอมมูนิตี้ชิลด์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ วันเสาร์ที่ สิบ สิงหานี้นะครับ ในเวลานี้ปีศาจแดงต้องเจอกับปัญหาเรื่องกองหน้านะครับ ตัวเป้าหลังของราสมุสฮอยลุนดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขา นะครับ ต้องพักผ่อนอย่างน้อย หก สัปดาห์ ส่วนโจชัวเซิร์กซี่ หัวหอกชาวดัตช์ที่เพิ่งซื้อเข้ามายังต้อง ใช้เวลาปรับตัวอีกสักพักนะครับ ขณะที่ซานโชนะครับกลับมามีอนาคตในทีมของเทนฮากอีกครั้งหลังทั้งคู่มีปัญหากันจนนักเตะโดนส่งไปให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยืมใช้งานในฤดูกาลที่แล้วก่อนที่กุนซือชาวดัตช์นะครับจะให้โอกาสและได้ลงเล่นเป็นกองหน้าในเกมแพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์สาม ช่วง วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเมื่อถูกถามว่าซานโชมีโอกาสลงเล่นในตำแหน่งเบอร์เก้าต่อหรือไม่นั้นเทนฮากเผยว่าใช่ ไม่งั้นเราคงจะไม่ส่งเขาลงเล่นในตำแหน่งนี้ นั่นคือสิ่งที่เรา สามารถนะครับทำได้หากเราไม่สามารถใช้งาน ราสมุสฮอยลุนได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เจดอนซานโชนะครับ เป็นตัวที่ผมชอบอยู่แล้วนะครับแต่อยากให้เขาพัฒนาฝีเท้าฝีตีนได้นะครับและอย่างไรก็ตามนะครับแน่นอนโจชัวเซิร์กซี่นะครับกำลังเข้ามาเข้าเริ่ม ลงซ้อมแล้วแต่ต้องพิจารณาด้วยว่าเขาไม่ได้ซ้อมนานพอดังนั้นจึงต้องใช้เวลา เขายังต้องปรับตัวกับฟุตบอลอังกฤษและแนวทางการเล่นของเราด้วย กระนั้นก็ดีเจดอนสามารถเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าได้ โดยเขารู้ว่าเขาสามารถเล่นริมเส้น แต่ก็เป็น false nine ได้ด้วย เขาเป็นทางเลือกส่วนมาคัส แรชฟอร์ดผมคิดว่าเขาเคยทำหน้าที่กองหน้าตัวเป้ามาก่อน และเขาสามารถทำมันด้วย แน่นอนเขาก็เป็นอีกทางเลือกนะครับ ก็อาจจะต้องสลับปรับเปลี่ยนกันไปนะครับ ทั้งเจดอน ซานโช มาคัส แรชฟอร์ดนะครับ <coughs> จะเล่นเป็นทางซ้ายทางขวานะครับแต่ก็แล้วแต่โค้ชเอริกเทนฮากจัดให้นะครับ แต่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับ ถ้าเจดอน ซานโชนะครับ เราซื้อมาเนี่ยเราใช้เขาเนี่ยให้เขาแบบยิงเป็นกอบเป็นกำแอสซิสต์เป็นกอบเป็นกำเนี่ยให้มันคุ้มๆจากที่เราซื้อซื้อมานะครับโอ้เยอะแล้วก็แพงด้วยนะครับ ก็อยากให้เขาระเบิดฟอร์มเก่งๆตั้งแต่ตอนที่อยู่ดอร์ทมุนด์มานะครับอ่ะอย่างไรก็ตามนะครับ ผมคิดว่าเขาทำได้ดีที่สุดกับการเล่นฝั่งซ้าย เริ่มจากริมเส้นและตัดเข้าใน แต่เราก็ยังเลือกทางเลือกอื่นๆอีก เรามีบรูโน่ เฟอร์นันเดสที่สามารถเล่นกองหน้าได้ด้วย